วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทุกอย่างครับอธิบายทุกอย่างทุกอย่างเลย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับที่ผมมาเล่นนะครับก็ อันนี้เลยอย่างแรกเลย อันนี้ก็เป็นแชทของ พี่เจนนี่นะครับเป็นโพสต์ของผีเขา จากผีเขานะครับโพสต์ของผีเขา อันนี้ของผีเขา เดี๋ยวผมจะมาบอกที่ละประเด็นเลยที่พี่เขาโพสต์มานะครับ
ได้คนเข้ามา
เรื่องนี้นะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดนะครับผมสิ่งที่ผม ไม่ชอบเลยณตอนนี้ คือ เรื่องของพอนะครับที่พอโดน อยู่ตอนนี้นะครับที่ผมโดน สิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยก็คือ เอาพอผมมาแรงและที่นี่ เป็นแท็แล้วทำให้พอผมโดนโจมตีตอนนี้ ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นปรือ เคปเลยเคปไอ้นู่นนะเคปเลยเคปไอ้มัดนะครับผมมีอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวข้ามมาครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดี1,300 คนด้วยนะครับผม อันนี้ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือที่มาว่าพอนะครับไอ้ที่ว่าพอ คนที่ไม่รู้จริงนะครับไปว่า พอปุ๊บ ไม่ใช่ได้แค่พอนะครับด่าไปถึงยันตระกูลโดยที่เขาไม่รู้โดยที่เขาไม่ได้รู้จักกับเราเขาไม่รู้จักเราที่แท้จริงแต่ว่าเขาไปว่าถึงพอเราแล้วว่าหยาบ หยาบมาก หยาบเกินบางที หยาบเกินไปถึงที่ผมก็ไม่ค่อยโอเคในเรื่องตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มลาตั้งแต่ต้นแรกที่ไป ร่วมงาน กันเรื่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับไม่ได้จดอะไรทั้งสิ้น เป็นประเด็น ก็ให้ได้รู้กันไปเลยทีเดียวว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มแรกมันเริ่มจากที่ผีเข้ามาข้อ featuring ข้อ featuring กับผมกับผีก็ข้อมาประมาณ2 รอบผมไม่ได้ไปนะครับผมไม่ได้ไป ซึ่งที่นี่ก็ไปออกรายการนึงแล้วก็ได้รู้จักกับผีสนิทกับผีเขาก็ พอสมควรนะครับสนิทกับผีก็ ถือว่ารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็เลย ไปรวม featuring กับผีเขาในครั้งนั้นไปรวม featuring กับน้องเขานะครับ วันนี้ก็ อาจจะเร่งตะกุกตะกักตะกิดกาไม่ปลื้มนะเพราะว่า และคืนผมไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเลยในคืน แล้วสิ่งที่ผมมาแรงวันนี้จะเป็นความจริงทุกอย่างถ้าไม่ใช่ความจริงพาผมไปสาบานที่ไหนได้หมดผมบอกเลย นะครับ เริ่มแรกเริ่มจากการ featuring 10,000 บาทนี้พี่เขาโอนมาผมจริงนะครับ 10,000 บาทนี้ แต่ 10,000 บาทนี้ที่พี่เขาโอนมาพี่เขาแรงว่า ฮัลโหลน้อง นี่เบี้ย 10,000 บาทนี้ พี่โอนไว้กินนมและค่าเดินทางในการไปอัดเสียงร้องนี่ 10,000 บาทพี่เขาให้มานะครับ 10,000 บาทอัดเสียงร้อง นะครับ อัดเสียงร้องนี่ก็คือพี่ก็ไม่ได้ชี้แจงมาคือผมเข้าใจมาพนันว่าพี่เขาให้กินนมนะครับไม่ได้เข้าใจว่า การ 10,000 บาทนั้นก็ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ 10,000 บาทพี่เขาโอนมาให้จริงอันนี้คือยอมรับว่าจริงแต่ว่าพี่เขาไม่ได้โอนค่าตัว ทุกคนฟังนะครับ 10,000 บาทนี้ไม่ใช่ค่าตัวของผมนะครับพี่เขาเป็นคนโทรมาบอกว่าน้องนี่ค่าเดินทางนะครับเป็นค่าเดินทางที่พี่โอนให้ ผมกา ตอนนั้นผมบอกไม่ถูกเลยผมว่าคือเราไปอัดเสียงเราอัดเสียงแค่วันนั้นวันเดียวก็คือ
อ๋อทำงานไม่ได้
ปัดเบื่อยังทำงานไม่เสร็จพี่เขาโอนมาให้แล้ว 10,000 ผมดีใจมากตอนนั้น ผมว่าพี่เขาคนจริง ความที่ผมเชื่อพี่เขา และเห็นเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นก็คือนะครับแต่ ไอที่พี่เขาไอ้นู่นมาที่พี่เขาแคปมาคือ หลักฐาน และหลักฐานตรง
คือจะรู้
คือจะให้ผมพูดกลางใช่ไหมครับถ้าผมพูดกลางผมจะติดติดขัดขัดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนแหลงทองแดงก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราคนใต้ ก็คือฟังไว้นะครับผมคนใต้แหลงทองแดงไม่เป็นไรนะฮะ <coughs> ผมจะมาบอกถึงจุดนี้เลยนะครับที่ผมมาตรงนี้ ผมไม่โอเคกับที่พี่เขามาโพสต์ถึงพ่อ นี่ฮะถึงพ่อ โพสต์ถึงพ่ออันนี้คือข้อความ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ โพสต์ถึงพ่อในเรื่องที่แบบ ให้พ่อผม โพสต์แบบนี้ให้พ่อผมโดนด่าและแต่ละคนด่าแบบด่าเจ็บมาก ผมเชื่อเลยไม่มีใครชอบหรอกไอ้คนอื่นด่าพ่อผมบอกเลย ไม่มีใครชอบผมบอกเลย
มีคนเข้ามายัง
ปันหน้า
อืม
และประเด็นนี้นะผมบอกเลยนะเรื่องผมกับพี่จบไปนานแล้วครับเรื่องผมกับพี่จบไปนานแล้ว
อืม
นะครับ แล้วผมจะบอกทุกอย่างว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น จากเรื่องราวก่อนๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ลงยำมะนาว
ผมเงียบมานานแล้วนะครับเงียบมานานแล้ว1 ปี นะครับ1 ปีทุกคนก็ยังบอกเลยว่าทำไมผมมาเรียกร้องตอนนี้ ผมไม่ได้เรียกร้องตังค์ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยถ้าคนไม่รู้จริงนะครับถ้าคนไม่รู้จริงมาบอกว่าผมมาเรียกร้องอะไรตอนนี้ผมมาฟ้องเอาตังค์อะไรตอนนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยววันนี้ความจริงจะมาบอกตรงนี้นะครับ สวัสดี 2,200 2,300 คนด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับก็ได้รู้กันไปทั่วหน้านะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงและวันนี้ ตรงนี้ผมพูดความจริงทั้งหมดถ้าเกิดผมพูดความจริงไม่หมดพาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ครับผมไปหมดครับ ไอเนี้ยเรื่องพี่กับผมจบไปนานแล้วผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลย แต่ผมโคตรเจ็บใจที่เอาพ่อผมมาโพสต์แล้วให้คนอื่นมาด่าครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะครับเดี๋ยวขอเล่าใหม่จากเมื่อกี้นะครับก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมไป featuring เพลงหนึ่งนะครับผมและ ไป featuring วันแรกที่ผมไปนะครับวันแรก คือก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้ผมไป featuring กับพี่เขาแล้วแต่ผมไม่ไปประมาณ2รอบ พอมารอบที่3ก็ไปออกรายการเดียวกันนะครับไปออกรายการเดียวกันก็รู้จักกันมากขึ้นก็ได้ไป ถือว่าผมก็โอเคถือว่าพี่น้องกันก็ร่วมกัน ร่วมทำงานกันนะครับก็ตัดสินใจไปร่วมงานกัน มันกระตุกไหมครับเกกระตุกไหม ปิดยังเลย วันแรกนะครับวันแรกที่ผมไป อัดร้องนะครับอัดเสียงนะครับผมไปอัดเสียง พี่เขาให้ผมมา 10,000 บาทที่ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยหลักฐานมีนะฮะคืออันนี้คือหลักฐานที่พี่เขาโอนมานะฮะ <coughs> หลักฐานทั้งหมดพี่เขาโอนมา พี่เขาแคปมาหมดแล้วแต่ว่ายังมีบางอย่างที่พี่เขาไม่ได้แคปมานะครับ อันนี้ 20,000 20,000 อีก 10,000ไปไหนไม่รู้แบบอีก 10,000ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับสวัสดี 4,000 คนด้วยนะครับ 10,000นะครับทุกคนเห็นอยู่นะครับในเพจเขา 10,000 บาทตอนนั้นอัดเสียงร้องนะครับอัดเสียงร้องพี่เขาไม่ได้ให้ค่าตัวผมไม่ได้บอกว่าเป็นค่าตัวที่จ้างขาด มันมีอะไรมากกว่านั้นครับเดี๋ยวผมบอก มันเกิดจากนี่ฮะ 10,000 บาทนี่พี่เขาบอกว่า วันนั้นผมอัดเสียงเสร็จแล้วกลับบ้านพี่ก็โทรมา ฮัลโหลน้อง นี่ 10,000 บาทพี่โอนไปให้จ่ายค่าขนมค่าน้ำมันรถนะ นี่คือคำที่พี่เขาบอกผมก็เข้าใจแบบนั้นแต่ผมไม่ได้เข้าใจว่าพี่เขาโอนมาให้ค่าตัวจ้างขาดแบบนั้นนะครับอันนี้ผมมาชี้แจงตั้งแต่ครั้งก่อนแต่ว่าเรื่องพี่กับผมจบไปแล้วนะครับอันนี้มาชี้แจงครั้งก่อนที่คนยังไม่เข้าใจนะครับอธิบายให้รู้ว่ามันเป็นมายังไงนะครับผม 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทก็หลังจาก10,000 บาท <coughs> เนี่ยบอลเล่นตึงติดกัน หลังจาก 10,000 บาทนะครับหลังจากนั้น ค่าขนมที่พี่เขาบอกใช่ไหมฮะ แล้วก็มาเจอกันอีกวันที่สถานที่หนึ่งที่พัทลุงนะครับพัทลุงบ้านเกิดนะไม่ใช่บ้านเกิดบ้านที่ผมอยู่นะครับ บ้านที่ผมอยู่เองก็ เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ แม่แล้วก็ผมแล้วก็ พี่เขารู้ดีที่สุดนะครับรู้ดีที่สุดว่าพูดอะไรกันนะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่พัทลุงนะครับได้ตกลงกันนะครับ พี่เขาคุยกับแม่นี้พี่คุยกับแม่นะครับว่า จะให้พูดภาษาใต้หรือภาษากลางดี พี่ก็บอกว่า เนี่ยพี่จะไม่เอาเปรียบน้องนะครับเพราะว่าพี่เคยโดนเอาเปรียบมาก่อนนะครับ พี่จะดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะครับจะไม่เอาเปรียบน้องค่าดูแลทุกอย่าง คือตอนนั้น แม่ก็บอกว่าพี่โอนมา 10,000 มันมากเกินไปไหมก็สำหรับเรามันมากนะครับ 10,000 เพราะว่าเราไปอัดโดยที่ ยังร้องเพลงไม่เสร็จเลยยังไม่ทำงานของเขาเสร็จเลย นะครับ ก็ตอนนั้นก็แม่ก็บอกไปว่ามันเยอะเกินไปไหมพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรอันนี้ให้น้องกินขนม เดี๋ยววันไปถ่ายมีค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวจะดูแลค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ พอหลังจากนั้น ก็ โอเคครับพอหลังจากนั้นเราไปถ่าย MV นะครับเราไปถ่าย MV ถ่าย MV นี่พี่เขาสั่งมาเลยก็ผมก็เอาพี่ที่พี่เขาสั่งนะฮะ สั่งเสื้อผ้า ไอ้ที่ผมใส่ครับในเลิกคุยครับ เสื้อสีดำกางเกงสีดำ เสื้อเหลือง ทั้งหมดนั้น 6,000 บาท ไปซื้อที่แม็กข้องแท้นะครับข้องแท้ซื้อมาอันนี้คือไม่ได้ลาไปถึงนั้นก็คือผมควัก ตังที่พี่เขาให้มา 10,000 บาทนั้น เอามาซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่ากินทุกอย่างนะครับดูแลจริงๆครับ ดูแลตัวเอง ผมดูแลตัวเองนะครับ 10,000 บาทนั้นดูแลตัวเอง ผมบอกเลย 10,000 บาทนั้นบอกเลยนะครับขาดทุน 2,000 ซึ่งอันนี้ก็คือไม่ได้อะไรมากแต่ว่าขาดทุน 2,000 นั้นก็คือเราว่า เราช่วยๆไปก่อนเราช่วยๆกันไปก่อนนะครับผมขาดทุนไป 2,000 12,000 โดนไปวันนั้นวันที่ถ่าย MV นะครับ 12,000 ก็ช่วยๆกันไปก่อนเพราะว่า ก่อนหน้านั้น อ๋อ ประเด็นนี้เลย ที่แบบประเด็นที่เป็นหนักมากไอ้ที่ 70-30 ผมบอกเลยนะ 70-30 ตรงนี้พี่เขาพูดจริง พี่เขาพูดจริงๆนะครับ วันที่พูด 70-30 นี้พี่เขาพูดที่ลานนาจังหวัดพัทลุง ไปคุยกับแม่ผม บอกว่าเนี่ยจะแบ่งค่า YouTube น้องนะ 70-30 อันนี้คือเราคุยกันก่อนนะครับคุยกันก่อนที่จะทำเพลงก่อนที่จะทำเพลงนะครับก่อนที่ มันอัดเสียงเขาเสร็จแล้ว แล้วก็รอที่จะไปถ่าย MV นะครับแล้วก็ตอนนั้นผมบอกแล้วด้วยว่าผมไปกับพี่ติ๊กนะครับไปกับพี่ติ๊กชิโร่ ผมไปกับพี่ติ๊กชิโร่คือพ่อติ๊ก ตอนนี้สัญญาใจครับสัญญาใจกับพ่อติ๊กอยู่ตอนนี้นะครับอยู่กันแบบพ่อลูกนะครับคนที่บอกว่าผมไปเซ็นสัญญากับพ่อติ๊กพ่อติ๊กปิดกั้นนี้ไม่ใช่นะครับผม ก็ อ่ะมัวไม่แล้วอะไรอย่างทีนี้ ไปเหลืองชุดต่อเอา ขาดทุน 2,000 นะครับไอ้ที
ที่ละประเด็นที่ละประเด็น่
ละประเด็นก่อนนะตอนนี้มัน
ไม่ต้องตื่นเต้นเออ
ผม มันไล่ประเด็นเกินไล่ประเด็นจริงๆเอา70-30ก่อนก็ได้มา70-30นี้พี่เขาพูดจริงๆนะครับพูดไอ้ที่ลานนาเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับพูดที่ลานนา
ที่ละประเด็น
ก็คือตกลงกันเสร็จแล้ว 70-30 นะครับผมให้ใจพี่เข้าไปผมให้ใจพี่เข้าไป โดยไม่เขียนอะไรเลยไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับไม่เขียน เป็นลายลักษณ์อักษรใช้ใจนะครับใจแลกใจนะครับผมใจแลกใจ หลังจากนั้นก็ตกลงกันเสร็จแล้วนะครับหลังเพลง อันนี้ทำเสร็จก็ตกลงกันเสร็จแล้วก่อนที่เพลงจะเสร็จนะครับ แล้วทีนี้ เมื่อกี้คุยเรื่องไอ้ขาดทุนไป 2,000 และ 10,000 นั่นนะ แล้วก็ พอทำเสร็จนะครับ เพลงลง อันนี้เอาวันเพลงลงเลยนะครับเพลงลงไป1วันหรือ2วันนะครับติดชาร์ตอันดับ1ไปหลายล้านแล้วไปหลายล้านแล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่อะไรมาก ก็ดีใจไปด้วยก็มีแชทอะไรหมดเลยเดี๋ยวผมแคป อะไรนะ เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับผมแคปให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับก็ พอเพลงดังนะครับหลังจากนั้น เพลงไปยอดวิวประมาณ ไปเป็น10 ล้านอะเกิน10 ล้านเกิน10 ล้านจริงๆผมโทรไปหาพี่เขา พี่เจนนี่ โอ้เพลงไปลุยแล้วนะผมว่าเพลงนี้ถึง100 ล้านแน่นอน แสดงความดีใจแสดงความดีใจกับเขาว่าเออนะเพลงนี้มันไปแล้วเราก็ดีใจด้วยเราได้ร่วมงานเราก็ได้ดังไปด้วยกันนะครับก็ พอหลังเพลงพอผมคุยเสร็จว่าเออเพลงนี้มันไปดีแล้วนะไป100 ล้าน และวันนั้นคำที่ผมได้ยินจากพี่เขารู้ไหมว่าอะไร เขาบอกว่า เขาบอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่ของผมเพลงนี้เป็นเพลงของลิลลี่ อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผมก็รู้ว่าเป็นเพลงของลิลลี่ที่ผมมา featuring แต่ คำสัญญาที่พี่เขาให้มา <coughs> ที่พี่เขาให้มาก่อนนั้นก่อนหน้านั้นที่พี่เขาพูดมา ทำไมพี่กลับคำ ทำไมพี่กลับคำวันที่พี่พูดมาทำไมมันเป็นแบบนี้วันที่เพลงไปแบบไปเยอะมาก ไปเยอะแล้วแล้วมาบอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่ของเราอันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยครับ ไอ้ที่คุยกันว่า30-70อะครับผมบอกเลย วันนี้ความจริงทั้งหมดนะครับความจริงทั้งหมดที่เด็กคนนี้นะครับน้องก้าวนะครับอายุ17นะครับผมอายุ17ตอนที่ผมเมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลยนะครับเมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลย อายุ17ผมเก็บเรื่องนี้มาปีกว่าแล้วครับผมเก็บเรื่องนี้มาปีกว่าแล้วแล้วมันจบไปนานแล้วแต่ประเด็นคือ ไอเนี้ยประเด็นมันเพิ่งมาเกิด
อืม
และที่ผมเจ็บใจมากที่สุดคือมาให้พ่อผมโดนด่านะครับ ผมเจ็บใจมาก
วันนี้คือไม่ได้
วันนี้คือไม่ได้มาอะไรแก้ข่าวหรืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังไปทีละอย่างทีละอย่าง
พี่เรียก
หลังจากพี่ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เพลงผมผมก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็โอเคเพลงพี่สิทธิเขาก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ผมเลยตัดสินใจบอกว่าพี่ครับ ผมขอ เพลง พอหลังจากนั้นนะครับผมบอกว่าพี่ครับผมขอเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนี้ไปทำเป็นเวอร์ชั่นชายได้ไหม เพื่อที่จะเอาไปอัพช่อง YouTube ของตัวเองนะครับก็ยังไงฮะพอผมขอไปปุ๊บ พี่บอกว่าไม่ได้ ผมงงเลย ไม่ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นสิทธิของพี่เขาสิทธิของพี่เขานะครับ และก่อนที่สัญญานั้นก็คือพี่เขายังไม่มีค่ายไม่มีอะไร นะครับต่างคนต่างแลกใจกันนะครับ ประเด็นนี้เดี๋ยวประเด็นที่พี่โพสต์เดี๋ยวผมจะบอกหมดนะครับอันนี้ผมบอก ก่อนหน้านี้หมดผมบอกก่อนหน้านี้หมดเลยว่ามันเกิดอะไรที่ผม เป็นแบบนี้และเขากับผมต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ใจเย็นก่อน
เดี๋
อ่ะมาประเด็นนี้
ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอะไรนะ
อืม ได้ทีละประเด็น
อดีตเขาไอ้นูก็เพลงเหลือคุยเวอร์ชันชายก็ไม่ให้ นะครับก็เวอร์ชันชายก็ไม่ให้ก็ไม่ปลื้อ
อันนี้ก็คือที่ตรงเขา
พอหลังจากนั้นใช่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของพี่นะครับผมรู้แต่ว่า
ใช่ อันนี้คือเรามองแบบนี้เป็นประเด็นเลย
พอหลังจากนั้นนะครับเราก็ ความสัมพันธ์เราก็เริ่ม